สวัสดีครับกิตติครับวันนี้ขับรถผ่านมาเจอไก่หมุนครับไข่หมุนห้าลาวโอ้โหห้าลาวแม่ค้า
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไก่หมุน
สวัสดีค่ะไก่หมุนห้าลาวค่ะ
ครับ กับหมุนห้าลาวโอ้ทำไมต้องตั้งชื่อนี้อ่ะ
เห็นเถ้าแก่เขาบอกว่าลาวห้าคนเป็นพี่น้องกัน
เออแล้ว
ตั้งบริษัทนี้หรือเปล่า
เหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อแสดงว่าเราซื้อแฟรนไชส์ก็มา
ใช่ค่ะ ซื้อแฟรนไชส์ค่ะ
ไก่หมุนห้าลาววันนี้มานครอ่าราชสีมากิติมาแนะนำเลยมี
อร่อยมาก
ลงเบอร์นี่หมายความว่าไงอ่ะลงเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
เบอร์คือถ้าใครสนใจอยากซื้อแฟรนไชส์
แต่ว่าไม่ได้ซื้อกับเราใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ซื้อกับเราซื้อเถ้าแก่ค่ะ
อ๋ออ่ะนี่ให้ดูเบอร์เลยครับอ่ะ
ค่ะ ถ้าใครสนใจอยากขาย
ดูย้อนหลังเบอร์เอาเอง นะก็ขายแฟรนไชส์ด้วยไก่หมุนห้าลาว
ค่ะอร่อยมาก
เอาตัวหนึ่ง
ค่ะ
ตัวเท่าไหร่ขายเนี่ย
หนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบบาทเอาตัวหนึ่ง
ค่ะ
นี่โอเคมาในร้านเลยมีส้มตำบอ <laughs> มีส้มตำบอ
ส้มตำมีค่ะดูปลาช่อนยักษ์
โห ที่ที่ร้านนอกจากไก่ไก่หมุนห้าลาวแล้วมีอะไรอีก
มีปลาดุกย่างค่ะปลาดุกย่างแล้วก็วันนี้จะเผาปลาช่อน
อันนี้ปลาช่อน
ค่ะ ขนาดสองโลตัวใหญ่มาก
โอ้โห เอามาจากไหน
อ่า ซื้อเขา
ซื้อบ่อเลี้ยงหรือว่าอะไรเนี่ย
อ่าเป็นบ่อ
แบบนี้ก็เรียกว่า
บ่อธรรมชาติ
ปลาช่อนย่างเกลือ
ใช่ค่ะเขาเผาเกลือ
แล้วก็ปลาดุกย่าง
ปลาดุกย่างอยู่ด้านโน้นนะคะผ้าคลุมเอาไว้
อ่าอ่าปลาดุกตัวเท่าไหร่
ปลาดุกนี้ก็มีหลายราคาสามห้าสี่สิบห้าสิบ
สามห้าสี่สิบสี่ห้าห้าสิบ
ค่ะห้าสิบหกสิบแล้วแต่ไซส์น้อยใหญ่ค่ะ
สองกิโลครึ่งปลาช่อนย่างเกลือเนี่ยตัวเท่าไหร่
เล็กใหญ่ ก็กะว่าจะขายสามร้อย
สามร้อย
ค่ะ
โอ้โหเอาไก่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ส้มตำไทย
ส้มตำไทยนะคะ
เรากินปลาร้าบ่เป็น
อ๋อ กินปลาร้า
เราคนใต้แต่เรารู้ว่าปลาร้าอร่อยมากๆสักวันเดี๋ยวเราชิมร้านคนส้มตำปลาร้าแน่นอนตอนนี้ขอทำไทยก่อนหนึ่ง
ค่ะได้ค่ะ
จานเท่าไหร่
อ่าสามสิบบาทค่ะ
อ้าวสองจาน
สองจานตำไทยทั้งสองจานเลยเหรอคะ
ไก่ตัวหนึ่ง อ๋อผมกินจานหนึ่งอีกจานหนึ่งสำรอง
เป็นตำไทยเหมือนกัน
ตำไทยเหมือนกัน
โอเคค่ะ
โหดูลีลาก่อนอ่ะดูลีลาการสับไก่ก่อนเอาไก่มาสับก่อนเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นคือผู้ช่วยเหรอ
ผู้ช่วยมือขวาค่ะ มือขวา
มือขวา
เอาให้มือขวาซะ
อ๋อมือขวาสับเซียนสับไก่
มือขวามันจะคล่องมาก
สับโชว์หน่อยร้อยหกสิบตรงนี้คืออะไรอ่ะ
อ่า
ถ้าลูกค้าจะมา
บ้านสะพระอำเภอพระทองคำค่ะ
จากสี่แยกพระทองคำตรงนู้นเนาะ
มาค่ะ มาสองกิโล
ข้ามมานี้มาทางทับทับรัง
ทับลัง
อืมมองซ้ายมือ
เข้ามาสองกิโล
เจอเลยร้านชื่อ
ค่ะเจอเลย ร้านมิลิน
ร้านพี่มิริน
ลาบศรีสะเกษ ค่ะ
อืม
ร้านมิลินลาบศรีสะเกษค่ะ
โอ้ ร้านมิรินลาบลาบศรีสะเกษ
ค่ะ
เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ
ทุกวันครับ
อืม โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยร้อยหกสิบบาทไก่อะไรเป็นไก่อะไร
อ่าเป็นไก่ฟาร์มนี่แหละค่ะ
ไก่เนื้อ
ค่ะไก่เนื้อไก่เนื้อ
ครับใช่ครับเป็นนะ
อ้าวโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย
นี่ครับผม
นี่ร้อยหกสิบบาท ไก่ย่างห้าลาวโอ้
เต็มค่ะ
ได้ครับห้าลาวครับ
โหวันนี้มานครราชสีมาแล้ว อ๋อโอเค ส้มตำโชว์ส้มตำหน่อยลีลาการตำหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องแล้วค่ะแม่ค้าอาย
ไม่ต้องอาย โกรกเลยนี่
แม่ค้าเขินเนอะ
โลกเลย
คนคนจังหวัดอะไรเนี่ย
คนศรีสะเกษ
ศรีสะเกษค่ะ
และใสมาอยู่นครราชสีมา
ครับผม
มามีครอบครัวอยู่นี่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าแฟนเนี่ยคนที่นี่
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะถ้าคนไหนจะมาก็ตรงนี้ก็คือ หลงมาก็เส้นสายพระทองคำไปออกทับลังแล้วก็ไปออก
ไป
เหลี่ยมบ้านเหลี่ยม
เตรียมได้ครับ
บ้านเหลื่อมชัยภูมิขอนแก่นอุดรไปได้ทุกที่เลยค่ะ
ก็
เลย
เลยไปได้ไปได้หมด
เลยก็ไปได้ครับท่าน
เส้นนี้แหละที่วันก่อนหลวงตาบุญชื่น
ใช่ใช่
ใช่
เดินผ่านธุดงค์
ค่ะ
กิติก็มาในโอกาสผ่านวันนั้นเห็นแล้วเห็นร้านแล้วไก่ย่างห้าลาว
อ่า
ส่วนเบอร์โทรศัพท์ที่ใครจะซื้อนะผมก็บอกเขาได้สนใจติดต่อแฟรนไชส์ไก่ย่างห้าลาวนะก็คือ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม สอง แล้วก็สอง สอง เก้า ห้าโอเคโทรถึงเลยเจ้าของ
ค่ะถึงเท่าแก่เลยค่ะ
เออถึงเท่าแก่เลยเท่าแก่ดูคลิปนี้อย่าลืมเดี๋ยวพิเศษด้วย โฆษณาแฟรนไชส์ให้แล้วไก่ย่างห้าลาว
อ่า อ่าเอาข้าวเหนียวข้าวสวยคะ
อ่าไม่ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาข้าว
ไม่เอากินไก่แล้ว
กินไก่โอเค
ขอผักเยอะๆแล้วกัน
โอเคค่ะ
อ่ะเจอที่โต๊ะเลย
ได้ค่ะได้
ครับผม
โอ้โห
โต๊ะโต๊ะซุ้มเลยค่ะนั่งซุ้มเลย
ได้ด้านนอกก็ได้ครับผม
สุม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 โอ้โห
เอาน้ำแข็งไปไว้รอแล้ว
เอาขอน้ำจิ้มอ่า
มีสองอย่างค่ะ
น้ำจิ้มแจ่วด้วยนะเออเราชอบแจ่วเราชอบแจ่วแต่เราไม่ชอบปลาร้า <laughs> ไม่ผมกินไม่เป็นปลาร้า
ครับผม ครับผม
โอ้ยมันไม่ต้องมาเรียน
พูด
น้ำปลา
เลี้ยงหมาด้วยเหรอ
เลี้ยงครับ
อ่ามิน่ามันมาคว้าเรามันจะรอกินหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ย
ขอน้ำจิ้มแจ่วด้วย
ครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
มาแล้วครับท่านผู้ชมไก่ย่างห้าลาวโอ้โห ร้อยหกสิบบาท รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวรู้กัน
นี่
น้ำจิ้มหวานครับ
น้ำจิ้มหวานอ๋อน้ำน้ำจิ้มแจ่ว
ครับผม ครับ
ทำพิเศษน้ำจิ้มแจ่วมาถ้วยหนึ่ง
ทำให้เพิ่มค่ะเดี๋ยวทำให้ใหม่
หืมชิมเปิดหน้าเปิดตาแล้วทีนี้ เอาเลยหานนี้ อ่านนี้อ่านช้างแล้วล่ะ วันนี้ทั้งวันก็กินไก่นี่แหละ นี่ ส้มตำ ตัวใหญ่ ไก่ย่างห้าลาว ความเป็นมาเขาบอกว่าห้าห้าคนพี่น้อง รู้จริงเท็จแค่ไหน เป็นคนลาวอะ อืม ก็ทำไก่ย่างห้าลาวขึ้นมา เวลามาทางแถบอีสานนี่จะเห็นบ่อยนะ ไก่ย่างห้าลาว
ยี่สิบบาทค่ะ
สองร้อยยี่สิบบาทตรงนี้คืออะไรนะบอกอีกทีหนึ่ง
อะไรนะ
ตรงนี้คืออะไรนะ
ตรงเนี้ย
อ่า
อ่าบ้านสะพะอำเภอพระทองคำค่ะ
อ๋อโอเคไก่ย่างห้าลาวกินเสร็จแล้ว นี่ ซื้อเผื่อไปด้วย อ่ะขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อย่าลืม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมอ่ะโอเค ไปก่อนได้แล้ว